คนร้อยอาทิตย์กว่า เดือนเหมือนกัน
ค่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
เออเมื่ออ๋อที่บ้าน
ที่บ้านโทรมา
ค่ะค่ะ
ไม่ได้สั่ง
ค่ะไม่ได้สั่ง
เอาชื่อเราลงไป
ใช่ใช่ค่ะ
ของก็ไม่มี แต่ชื่อเป็นน้องสาวน้องสาวเป็นครู ส่งมาส่งให้ที่บ้าน
คือ เหมือนกันเลย มีพัสดุไปถึงที่บ้านโดยที่เราไม่ได้สั่งแล้วก็
มีพัสดุมาที่บ้าน
แสดงว่าเจอหลายคน
เรียกเก็บเงินเจ็ดร้อยว่า ว่าทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาก็โทรเช็คที่สำนักงานใหญ่แล้วเจ้าหน้าที่เคอรี่คนที่มาส่งของก็เลยถือกล่องกลับไปแต่ว่าบังเอิญเราถ่ายรูปหน้ากล่องไว้ก่อนได้แล้วรูปหน้ากล่องมัมมี่เจค่ะ
แต่ไม่แต่ไม่มีชื่อ
เข้าไปเช็คในเว็บมันมาจากเชียงใหม่
ไม่ใช่ลำปาง
ไม่ใช่ลำปางก็เลยงงค่ะ
ก็ไม่เป็นไร
ค่ะก็เลย
ลงไว้หลักฐานนั่นแหละที่เขามาแจ้งความ
ถ่าย
ที่มาดำเนินการ
เกิดวันไหนนะครับ
ค่ะ เมื่อวานค่ะพอดีเป็นชื่อของแฟนนะคะชื่อของคุณลูกโป่ง
คนส่งของเขาก็เลยไม่ไม่ขอรับเงินดีกว่า
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะมีปัญหา
ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นอยู่เนาะถ้าเป็นลูกหลานเราอยู่ก็ไม่รู้เพราะปกติถ้ามีของมาส่งเรา
ใช่ ก็ไม่รู้
ในในในหน้ากล่องไม่ระบุที่อยู่ค่ะ
หน้ากล่องไม่ระบุที่อยู่
ค่ะไม่ไม่มีที่อยู่
แต่บริษัทไหนที่ไปส่ง
เคอรี่ค่ะ คือเมื่อวานนี้ค่ะพอดีคุณเกษณะค่ะคุณลูกโป่งโทรไปบอกว่ามีพัสดุส่งมาที่บ้านแล้วก็ เอ่อแต่ไม่ได้สั่งทีนี้ก็เลยด้วยความเอะใจ เอ่อเพราะว่าเจ้าหน้าที่เคอรี่เรียกเก็บเงินปลายทางเจ็ดร้อยห้าสิบบาท แต่ด้วยความเอะใจว่าเขาไม่ได้สั่งของก็เลยแกะดูตอนนั้นเลยตอนหน้าเจ้าหน้าที่เคอรี่ค่ะแล้วก็พอแกะออกมาก็เป็นกล่องเปล่า
แล้วเช็คกลับไปคืนว่าเขาส่งมาจากไหน
เอ่อพอพอเป็นกล่องเปล่าเจ้าหน้าที่เคอรี่เขาก็เลยเช็คกับต้นทางสำนักงานใหญ่ก็ยืนโทรคุยกันตอนนั้นเลยค่ะก็เห็นว่าเช็คแต่ยังไม่ได้คำตอบเขาก็ถือกล่องกลับไปก่อนแต่ว่าโชคดีที่ทางเนี้ยเขาถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปหน้ากล่องถ่ายรูปตอนแกะแล้วก็ถ่ายรูปกล่องเปล่าอะค่ะทีนี้เราก็เลยเอาเอ่อ เลขเลขที่ระบุหน้าหน้ากล่องอะค่ะไปเช็คที่เคอรี่ค่ะเคอรี่ที่ไปเช็คคือสาขาตรงสามแยกสามแยกลานเครื่องยนต์ค่ะก็ทางเจ้าหน้าที่เคอรี่บอกว่าส่งมาจากลำปางเขาก็จดรายละเอียดให้พร้อมเบอร์โทร เราก็เช็คว่ามาจากลำปางตำบลห้างฉัตรอำเภอห้างฉัตรลำปางทีนี้พอกลับมาเราก็สงสัยว่าเอ๊ะเคอรี่ที่ลำปางเนี่ยสาขาไหนก็เลยลองลองคลิกเลขพัสดุในเว็บอีกทีหนึ่งผลปรากฏว่าในเว็บเราเช็คว่ามันมาจากเชียงใหม่ค่ะจากห้างประเสริฐแลนด์เชียงใหม่ ค่ะแต่ว่าไม่มีชื่อผู้ส่งชื่อจะเป็นภาษาอังกฤษคือมัมมี่เจค่ะ ค่ะก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะปกติเคอรี่เนี่ยเราต้องสอดบัตรประชาชนแล้วก็มันก็จะต้องเป็นชื่อจริงของผู้ส่งแต่ทำไมมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษชื่อนามแฝงอะค่ะ ก็เลยคิดว่าไม่น่าไว้ใจเลยมาแจ้งความไว้ก่อนดีกว่า
ครับ
ก็ผมรับพัสดุจากจากเจ้าหน้าที่เคอรี่นะครับ แล้วก็ นำนำมาแกะดูนะตอนนั้นเลย
ทำไมถึงได้แกะดูครับปกติไม่ให้แกะไม่ใช่เหรอ
ก็ ผมพอผมถือกล่องนะเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเบามาก มันเบามากจนผิดปกติครับ ก็เลยเอาเอากล่องนั้นนะ ลองเอามาแกะดู ก็พอเปิดกล่องมาเจ้าหน้าที่เคอรี่ก็ยังตกใจเลยว่า ในกล่องนั้นไม่มีอะไรเลยครับ
แล้วเราเราได้สั่งอะไรก่อนหน้านี้ไหม
ก็ปกติแล้วเนี่ย เราก็จะสั่งของสั่งสินค้ามาใช้งานมาเรื่อยๆ แต่คราวนี้ผมก็เอะใจว่า เคอรี่มาแล้วก็มาเก็บเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทปลายทางเนี่ย ซึ่งผมก็ไม่ได้สั่งรายการนี้แล้ว แล้วในกล่องใบใหญ่ขนาดนั้นน่ะ แต่แต่กลับกลายเป็นว่ามันมันน้ำหนักเบามาก พอเปิดกล่องออกมาก็สรุปแล้วก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยครับ ถ้าหากว่า อ่าถ้าเป็นบุคคลอื่นๆที่มีพัสดุมาส่งแบบนี้ แล้วเขาจ่ายเงินไปก่อน มันก็จะเกิดความเสียหายได้ครับ
ที่น่าผิดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือในหน้าหน้ากล่องอะค่ะที่ระบุชื่อของของผู้รับน้ำหนักที่ระบุหน้ากล่องคือ ศูนย์จุดสี่สี่ กิโลกรัมแต่ว่าตอนที่กล่องมาถึงที่เนี่ยในกล่องอะว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยซึ่งครึ่งกิโลกรัมเนี่ยมันก็น่าจะมีของตอนที่เราส่งของอะค่ะทางเคอรี่จะต้องเป็นคนชั่งแล้วน้ำหนัก สี่จุดสี่สี่ กิโลกรัมเนี่ยมันก็ต้องมีของอยู่ก็เลยอันนี้คือผิดสังเกตข้อที่หนึ่งว่าว่าทำไมถึงน้ำหนักตั้งครึ่งกิโลแต่กล่องมันเป็นกล่องเปล่ามาถึงเราและสองคือเวลาที่เราส่งของเคอรี่เคอรี่เขาจะมีอาจจะต้องใช้บัตรประชาชนสอดเข้าไปในเครื่องของเขาเพื่อรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงแต่อันเนี้ยชื่อที่ที่ปรากฏเวลาเราไปเช็คเนี่ยคือเป็นชื่อภาษาอังกฤษชื่อนามแฝงชื่อมัมมี่เจก็เลยสงสัยเอะใจตรงนี้ด้วยค่ะแล้วก็หน้ากล่องเนี่ยไม่ระบุผู้ส่ง ค่ะ
แล้วเคอรี่เขาตอบเราว่ายังไงเบื้องต้นที่เราเช็ค
เคอรี่ตอบว่า
เดี๋ยวเอาใหม่ถ้างั้นคนนี้บอกเป็นคนไปเช็ค
ค่ะ
ครับ
เคอรี่ตอบว่ายังไงครับ
หลังจากที่ที่ผมเปิดกล่องมาเป็นเป็นเป็นกล่องเปล่านะครับ เคอรี่ก็เลย เคอรี่ก็ติดต่อไปยัง ยังยังศูนย์เคอรี่ ศรีสะเกษก่อนว่า เป็นพัสดุมาจากไหนอะไรยังไง และคราวนี้ว่า อ่าในเมื่อเปิดออกมาแล้วเป็นกล่องเปล่า เคอรี่ก็ก็เลยนำกล่องนั้นกลับคืนไป เสร็จแล้วก็ ก็ก็ไม่ได้แจ้งผมอะไรครับ ก็ก็ไม่ได้บอกอะไรว่าว่าต้องชำระเงินหรือต้องอะไรเงี้ย เพราะว่าในกล่องนั้นก็เป็นเป็นกล่องเปล่าครับ
มาจากจังหวัด
อะไร
ใช่ มารับรถ
เอาแล้วจบหรือยัง
ครับ ที่อยู่ผู้ส่ง
ค่ะ
ซึ่งผู้แจ้งไม่เคยสั่งซื้อสินค้าแต่อย่างใด
ค่ะ
ผู้แจ้งสังเกตว่าน้ำหนักกล่องเบาผิดปกติ จึงแจ้งจึงได้นำ
ไม่ไม่ได้เอารถไป
หมายเลขพัสดุหน้ากล่องไปสอบถาม
ค่ะ
ยังบริษัทเคอรี่ได้คำตอบว่ากล่องดังกล่าวจัดส่งมา
ที่ตกลงกันเสร็จไม่ได้เอารถไป
จากจังหวัดขอน